One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุขคนด้วยจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจวแจวจ้อยจ้อยช่วงมอม้อยหอยสังค่ะ สุขสันต์วันหยุดสุขสันต์วันอาทิตย์กันนะคะวันพักผ่อนนะคะของ หลายๆคนนะจ้า ข้างนอกก็เพิ่งมีแสงสว่างเมื่อตอนเช้าๆนี่ก็ทั้งลมทั้งฝนนะครับพี่น้องป้องปายค่ะ สงสัยล่มซากะเธออยากได้ผัวบอกค่ะ <laughs> ข่าวออกหัววางเป็นพวงกลม ถือกสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือการพัดแห้ง นะคะมีเรื่องเล่าอย่างมาเว้าสู่กันฟังค่ะโอ้ยติดตามข่าวสาวแตงโมนะคะแตงโมภัทรธิดานะคะนักแสดงดาราสาวนะคะที่ตกจากเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแถวสะพานพระราม 7นะคะก็ติดตามนำเพิ่นอยู่หมดมือหมดเว้นนะคะพี่น้องขาเอาใจซอยกันทุกๆฝ่ายเนาะค่ะ ก็อยากให้อยู่รอดปลอดภัยกลับขึ้นมามีชีวิตอยู่กะ ยังดีเนาะค่ะ เอาใจซอยกัน และก็มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังครับพี่น้องป่องปายขาบางคนก็ถามเข้ามานะคะว่าโตโต้เคยมีแฟนคนไทยหรือเปล่าคะมันจะเหลือเหรอคะสวยขนาดนี้ก็ต้องผ่านมือไทยมาก่อนนะคะถึงจะถึงฝรั่งค่ะ หันมีมดลูกก็สิได้ลูกกับหัวดำไปเรียบร้อยแล้วค่ะก้อนสิมาหอดผมสีทองนะคะ อันนี้มดลูกส่งกระบอก <laughs> ก็เลยบ่มีลูกน้ำเพลินนะคะเดี๋ยวสิเท่าความเว้าสู่ฟังความเป็นมานะคะ โตโต้เคยมีแฟนคนไทยนะคะตอนอายุ 20 ปีนะคะตอนนั้นแฟนโตโต้เองอายุ 27 ปีห่างกัน 7 ปีนะคะ มีแฟนคนไทยตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2000 จนถึง 2006 นะคะ ราวๆนั้นนะคะอยู่กันมาราวๆ5 ปีได้นะครับพี่น้องค่ะ เท้าความก่อนเลยค่ะโตโต้ทำงานบริษัทเป็นเสมียนอยู่แถวปิ่นเกล้านครชัยศรีนะคะก่อนจะถึง พุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ โตโต้ทำงานบริษัทแล้วก็ผู้จัดการเป็นป้าของแฟนโตโต้นะคะอันนี้คือพูดถึงแฟนคนไทยนะคะ เป็นปีที่ช่วงเงินบาทลอยตัวพอดีบริษัทปิดหลากหลายบริษัทแล้วก็จ้างคนออกงานกันอะไรกันนะคะ ทีนี้ ป้าของแฟนก็เป็นผู้จัดการบริษัทที่โตโต้ทำงานอยู่โตโต้ก็เป็นเสมียนนะคะ แล้วก็พนักงานบริษัทก็หลายคนเหมือนกัน <coughs> ทีนี้หลานของเขาเขาก็อยากมาทำงานด้วยกับป้าก็ถามกันเพราะว่าเขาจะถูกจ้างออกจากงานทาง สมุทรปราการนะคะ ป้าเขาก็เรียกมาหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็มาดูงานดูอะไรเรื่อยเราก็ได้เจอกันนะคะ ความจริงโตโต้ก็พอเห็นหน้ากันก็แอบปิ๊งปิ๊งกันนะคะเห็นปุ๊บก็ เราก็ไม่ได้ง่ายนะคะแต่ก็ได้ไม่ยากนะคะทุกคนค่ะเห็นหน้าปุ๊บเราก็เกิดปิ๊งขึ้นมาแล้วก็แต่ ป้าเขาก็รักเราดีนะคะเราทำงานด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรกันก็คุยกันหยอกกัน และแต่พี่คนนี้ <coughs> เขาไม่ได้เป็นเกย์เหมือนเรานะคะเขาเลิกลากับเมียเขามาเมียเขาก็มีลูก ติดด้วยกันหนึ่งคนนะคะ เลิกลากันมาพอดีก็คงจะเปล่าเปลี่ยวหงอยเหงาเขาไม่มีงานทำป้าเขาก็เลยเรียกมาทำงานด้วยมาช่วยบริษัทเดียวกันกับโตโต้นี่แหละค่ะ อ้าวรถฉุกเฉินมาแล้วนะคะอย่าเพิ่งมารับฉันนะคะฉันไม่ได้เป็นไรฉันยังหายใจดีอยู่นะคะ เขาก็มาทำงานช่วยป้าเขานะคะ พอทีนี้เราก็เห็นเขา อาทิตย์แรกๆเขามาทำงานเราก็นึกชอบนั่นแหละค่ะ เขาก็ทำงานนั่งโต๊ะข้างหลังนะคะเราก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ถามสารทุกข์สุขดิบเขาเป็นยังไงนะคะ ทีแรกเขาก็พักอยู่กับป้าเขานี่แหละค่ะ โตโต้ก็พักอยู่โซนบริษัทนี้เขาจะมีโซนไหนห้องพนักงานก็จะสร้างห้องเยอะมากให้พนักงานอยู่นะคะเราก็เลือกอยู่ห้องใดห้องหนึ่งได้นะคะเราเพราะเราทำงานบริษัทนั้น ค่าน้ำค่าไฟเสียกันเองค่ะ เขาก็มานั่งโต๊ะข้างหลังทำงานอยู่กับโตโต้นี่แหละค่ะก็หยอกกันวันนู้นหยอกกันวันนี้นะคะพอวันเสาร์อาทิตย์มาก็ตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์กันนะคะความคันมันจะปราณีใครล่ะคะ เราก็ไปสะกิดหลังเขานะคะตอนเย็นเราก็จิ๊กจิ๊กจิ๊กเดินผ่านทีแล้วก็ไปสะกิดเขาจิ๊กจิ๊กจอกจอกแต่พี่ชายผู้ชายคนนี้เขาก็ ขี้เล่นนะคะเล่นเล่นหัวหัวท่าจริงทีจริงทีปลอมนะคะแต่เราก็ยักคิ้วหลิ่วตาก็ว่ากันไปแต่ก่อนนางก็ยิ่งยิ้มกว้างๆเขาไว้นะคะยิ้มสยามนะคะแบบงามๆเขาไว้ พอหยอกเขาเสร็จเราก็เดินวนไปอะไรไปก็บอกว่าคืนนี้ ที่ห้องจะดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันนะอยากไปกินไปดื่มด้วยกันไหมอะไรก็ว่าไปนะคะเราก็อ่อยผู้ชายสิคะ เราก็พอไปกินปุ๊บ นะคะ ทีแรกก็กินกัน 3-4 คนเพื่อนฝูงทีนี้ คนอื่นเขาก็เมาเขาก็ขอตัวเข้าไปนอนไปอะไรกันหมดทีนี้เหลือเรา2 คนละค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ในตอนนั้นนะคะ <coughs> ก็เลยชวนผู้ชายว่าถ้าไม่อยากกลับไปนอนบ้านป้าก็นอนที่นี่ก็ได้ที่นี่ก็ที่นอนว่างอยู่เพราะว่าอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะเพราะเราไม่ค่อยง่ายนะคะ ทีนี้ผู้ชายก็ <laughs> เอออห่อหมกนั่นแหละค่ะคืนนั้นก็เลยนอนด้วยกันนะคะก็เลย พูดก็พูดผู้ชายคนนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่นางได้เสียตัวให้ผู้ชายนะคะเห็นเป็นแบบนี้ตอนอายุ17 18 19มีแต่กล้าๆกลัวๆแล้วเพราะเราไม่รู้นะคะเพราะว่าโลกมันก็ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เปิดมากสำหรับแบบนี้นะคะไม่ได้ ดูวิดีโอหนังโป๊นู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะคะ แบบกล้าๆกลัวๆกลัวเป็นโรคกลัวติดโรคกลัวอะไรด้วยนะคะตอนนั้นก็ แค่มีอะไรกันนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆไปก่อนนะคะ เราก็บอกว่า เขาก็มีลูกติดเขารับผิดชอบลูกเขาด้วยอะไรด้วยแล้วก็คุยกันถูกคอก็เลยว่ามาอยู่ด้วยกันก็ได้นะย้าย มาพักด้วยกันอยู่ด้วยกันไปแล้วกันนะคะก็บอกกันคุยกันทีนี้ก็จากวันนั้นมาก็อยู่ด้วยกันความสัมพันธ์อะไรต่างๆเราก็รักเขานะคะหนูก็รักของหนูนะคะ พอนานเข้านะคะปีแรกก็ดีอยู่ค่ะใหม่ๆก็ขอดื่มเบียร์วันละขวด2 ขวดผู้ชายขอนะคะเราก็ให้ดื่มไปติดไปมา พอนานไปมันก็ติดนะคะ ทีนี้ก็ พอเข้าปี2ปี3ปี4มาก็อยู่กันไปละห้องละแหงโตโต้ก็ขี้หึงขี้หวงนะคะหวงกันมากทะเลาะกันเขาจะคุยโทรศัพท์กับใครนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างก็เป็นปัญหาแต่เวลาลูกเขาปิดเทอมทีหนึ่งนะคะเขาเป็นคนดูแลลูกค่ะลูกก็อยู่กับแม่เขาพอปิดเทอมมาอยู่กับเราเขาก็เรียกเราพ่อนี่ก็พ่อนี่ก็พ่อเราก็ดูแลตอนนั้นลูกเขาเพิ่งอายุตอนนั้นก็ราวๆ7 ขวบนะคะเราก็พาอาบน้ำพาทำอะไรเหมือนเป็นแม่เขานะคะ อยากมีลูกนะคะก็ดูแลเขาไปนะคะ ทีนี้ทำงานบริษัทก็ เริ่มละห้องละแหงกันขึ้นมาผู้ชายก็อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เขาก็พูดทีเล่นทีจริงพออยู่กันนานไป เป็นปีที่3เกือบปีที่4ก็อยู่กันนานเขาก็พูดทีเล่นทีจริงเขาอยากจะเลิกลาเขาแต่เราก็รักเขามากนะคะแต่เพื่อนที่บริษัทด้วยกันพนักงานบริษัทนะคะเขาก็มาฟังนะทีนี้มาพูดให้โตโต้ฟังนะคะ เห็นเขาแอบไปคบคนนู้นคนนี้หรือเปล่าไปตรงนี้ตรงนั้นเพราะว่าหลังๆมาปีที่4ที่อะไรมานะคะเขาก็เริ่มจะไปนู่นทีจะไปนี่ทีเดี๋ยวพอไปขอไปเที่ยวตรงนู้นอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มันก็เริ่มโตโต้เองก็เริ่มรู้สึกว่าระแคะระคายแต่ เรารักเขาไม่ลืมหูลืมตาเองนะคะคนนั้นมาเตือนคนนี้มาเตือนว่าผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงเขาก็รู้ว่าพวกโตโต้อยู่ด้วยกันแบบว่าเป็นแฟนนะคะแต่นางก็บอกว่านางจะแย่งให้ได้จะเอาคนนี้ให้ได้ทุกวันนี้เขาก็ได้เป็นเมียกันเป็นผัวเมียกันนะคะ ทีนี้ก็ <coughs> ปีที่ 4พอดีนะคะ รู้ว่าเขาแอบไปมีสัมพันธ์นะครับพวกแม่บ้านบริษัทก็พูดให้โตโต้ฟังแล้วก็ ทะเลาะกันร้องห่มร้องไห้เขาก็ขอออกไปอยู่นู่นนี่ขอออกไปเช่าห้องอยู่อย่างนู่นอย่างนี้ตอนที่อยู่กับโตโต้เองนะคะซื้อทีวี2เครื่องซื้อตู้เย็น2อันพัดลมอะไรซื้อไว้หมด เราก็แบ่งรับแบ่งสู้เผื่อว่าวันข้างหน้าได้เลิกลากัน อันไหนที่เธออยากได้เธอก็เอาไปคนละครึ่งแล้วกันอย่างนี้นะคะ กับข้าวเราก็ทำรีดเสื้อผ้าซักผ้าทำหมดสากกระเบือยันเรือรบทั้งทำงานก็ทำงานบริษัทเพื่อความที่เรารักเขาเอาใจเขานะคะ มีช่วงหนึ่งที่โตโต้ไปบวชอยู่นะคะช่วงตอนอายุ21ปีโตโต้ก็ไปบวชอยู่5เดือนนะคะตอนนั้นเขาก็ ให้ป้าเขาเป็นคนดูเขาอะไรเขาด้วยแล้วก็มีหลานๆโตโต้ก็ทำงานบริษัทด้วยเขาก็ช่วยดูเราก็ฝากดูทั้งสารพัดสารเพนะครับฝากกันตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นมาปีที่4เขาก็ไปแอบคบกับผู้หญิงที่บริษัทนั่นแหละค่ะ โตโต้ก็ <coughs> พยายามว่าจะออกจากงานแล้วค่ะไม่ไหวแล้วได้เป็นทะเลาะกันเรื่อยอย่างนู้นอย่างนี้ป้าเขาก็ไม่สบายใจนู่นนี่นั่นนะคะถึงเขาจะรักเราขนาดไหนก็ช่าง เราก็เลยออกไปนะคะโตโต้ก็พยายามดึงกำลังเริ่มดึงตัวออกไปเหมือนกันแต่ก็ทั้งจะจับผิดแฟนให้ได้คาหนังคาเขาก่อนว่าเขา หลอกเราหรือเปล่านะคะ เขาก็พยายามจะพูดนะคะแต่เราไม่เปิดใจฟังเองเขาอยากมีลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์สิ่งที่เราให้เขาไม่ได้ก็คือครอบครัวที่สมบูรณ์เขาอยากมีเมียนะคะแต่เราไม่เปิดใจเพราะว่าความรักทำให้คนตาบอดนะคะตอนนั้นนะคะไม่ลืมหูลืมตานะคะ หลงในบักอโรยเข้าพนวานะคะ <laughs> ทีนี้ก็ โตโต้ก็เลยออกไปอยู่ข้างนอกกำลังจะหาทางหาอะไรออกขยับขยายไปอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ก็อยากจะยกให้เขาไปนะคะก็เริ่มคิดเริ่มปลงเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันมาปีที่4มาแล้วนะคะทีนี้ แม่บ้านก็มาบอกว่าเขาแอบไปคบกับผู้หญิงคนนี้นะ ทำงานบริษัทด้วยกันนี่แหละพวกลูกน้องของโตโต้นี่แหละเขาออกไปคบกันเขาว่าอย่างนี้ไปนู่นไปนี่แล้วไปไปมาผู้หญิงท้องนะคะตั้งแต่ตอนเขาเริ่มคบกันเขาก็มีคน มารายงานเราแต่เราไม่เปิดใจฟังเองนะคะเขาเริ่มท้องตั้งแต่เขาเริ่มคบกันแล้วแอบไปท้อง9เดือนนะคะเขาก็ให้เมียเขากลับไปอยู่บ้านนอกนะคะทางไอ้ เพชรบูรณ์นะคะ ทีนี้ มาเป็นปีที่5นะคะปีที่เขาคลอดลูกแล้วลูกเขา เกือบจะ6 เดือนแล้วลูกเขานะคะโตโต้ก็พักอยู่ข้างนอกแต่ก็ไปมาหาสู่ตรงนี้เรื่อยนะคะยังไม่ได้ออกงานเป็นทางการนะคะกำลังเตรียมตัวจะออกไปป้าเขาก็รู้เหตุผลอยู่ โตโต้ก็เลย มีวันนั้น มีคนโทรบอกโตโต้เพราะว่าโตโต้ในบริษัทนั้นเขาก็รู้อยู่ว่าเราสถานะยังไงแต่ จะเลิกถ้าเราไม่มีเหตุผลหรือว่าเราจับเขาไม่ได้คาหนังคาเขาเราก็จะตัดเขาไม่ขาดเราก็จะเลิกเขาไม่ได้ทั้งที่ปีสุดท้ายมาละห้องละแหงเที่ยวไปเที่ยวมาอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ เราก็ทั้งโมโหทั้งหึงทั้งหวงทั้งหลากหลายอารมณ์ตอนนั้นนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้โตโต้ก็มารออยู่หน้าบริษัท นั่งแท็กซี่มานะคะโตโต้ไปเช่าบ้านอยู่แถวซอยสวนผักนะคะทางไงนู่นแหละค่ะ ลงไปปิ่นเกล้านู่นแหละค่ะ นั่งรถแท็กซี่มาดักรอที่ <coughs> หน้าบริษัทนะคะ แล้วก็มากับเพื่อนด้วยคนหนึ่งเพื่อนเขาก็ห้ามโตโต้หลากหลายอย่างอยู่ค่ะกลัวเป็นเรื่องเป็นราวได้ยินคนเขาพูดกันนะคะว่าเขาจะมาวันนี้เขาไปรับลูกรับเมียเขามา ถ้าโตโต้อยากเห็นโตโต้ก็ต้องมารอเขามารับลูกเมียเขากลับมาทำงานที่เดิมที่บริษัทนี้เรายินดีจะเดินออกจากบริษัทนี้ดีกว่านะคะ โตโต้ก็ไปรอนะคะพอถึงเวลาเราๆ4 ทุ่มนะคะลงรถแท็กซี่เรามองไปนะคะแต่หน้าบริษัทเขาจะลงข้างๆบริษัทนะคะ ลงรถแท็กซี่ปุ๊บเขาอุ้มลูกเขา เราเห็นปุ๊บเราวิ่งค่ะเขาอุ้มลูกเขาวิ่งไปเลยค่ะทางห้องเช่านะคะเราก็วิ่งตามไปเมียเขาก็วิ่งไปนะคะเมียเขาก็เป็นลูกน้องเก่าเราเรารู้ดีนะคะเราก็วิ่งไปเราอยากจะเห็นว่ามันจริงหรือมันปลอมนะคะทีนี้เขาวิ่งหลบเข้าไปทางไอ้ห้องปุ๊บเขาเอาลูกให้เมียเขาก่อนนะคะโตโต้บอกว่าถ้าเจอหน้าผู้หญิงคนนี้ฉันจะตบมันสักครั้งดูซิมันเป็นยังไงทำไมมันหน้าด้านหน้าทนจังเลยความโมโหสุฤทธิ์สุดเดชตอนนั้นนะคะทุกคนขาเวอมือขึ้นว่าสันแลนเพอเวอเพอเวอไปนะคะเรียนน้ำก้นนะคะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครจริงๆนะคะเหมือนนิยายน้ำเน่าพอวิ่งตามเข้าไปไปถึงห้องเช่าพอดีห้องที่เขาจะมาอยู่นะคะ เขาเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะแฟนโตโต้วิ่งไปนู้นวิ่งหูหลับตับไม่วิ่งไปหลังโรงงานแต่เขาลูกให้เมียเขาเราวิ่งไปทันเมียเขาพอดีเมียเขาเข้าห้องเขายังไม่ได้ปิดประตูพอดีโตโต้ผลักประตูเข้าไปถ้าเจอหน้าปุ๊บฉันจะตบหล่อนทันทีคิดไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้ ลูกเขาก็อุ้มลูกนะคะเขาเห็นหน้าเราเขาบอกว่าสวัสดีลุงสิลูกสวัสดีลุงสิ เด็กอายุเราๆไอ้6 เดือนนะคะเด็กผู้หญิงนะคะพอเราเห็นหน้าเขาหน้าเด็กคนนี้นะพี่น้องป้องไปค่ะ หน้าเหมือนแฟนเราเปียบเลยหน้าพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะคะเราน้ำหูน้ำตาไหลเป็นทางเรายกมือจะตบเราแต่เราทำไม่ลงเราสงสารลูกเขาเขาก็จับมือลูกเขาไหว้เราอย่างนี้นะคะ เราก็หดหูใจเราก็เดินหันหลังร้องไห้ออกมานะคะมาขึ้นรถแท็กซี่กลับห้องเช่าค่ะตอนนั้นเช่าห้องอยู่ชั้น5นะคะชั้นที่5ของไอ้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ร้องไห้เสียใจมากนะครับเดือนนั้นเป็นเดือนธันวาคมพอดีเป็นปีที่5ไอ้2000ราวๆ2005หรือ2006นี่แหละค่ะ ร้องห่มร้องไห้ทั้งเดือนนั้นเลยนะคะทั้งโทรมาด่าโทรมาว่าเขาก็บอกให้เราทำใจนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็ขอโทษสารพัดสารเพตอนนั้นเขาเริ่มอยากคุยกับเรานะคะ เราก็ร้องห่มร้องไห้ทั้งจะกระโดดตึกก็มีความคิดนะคะตอนนั้นระเบียงพวกอพาร์ตเมนต์ทั่วไปห้องไม่ใหญ่มากมันก็ยิ่งเป็นระเบียงแบบไม่มีกรงเหล็กมีตะข่ายอะไรกั้นใช่ไหมคะ เราก็คิดเราก็ขู่เขาด้วยนะอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็บอกว่าถ้าไม่รักตัวเองก็แล้วแต่นะนู่นนี่นั่นเราก็คิดไปทั้งคิดถึงพ่อแม่ทั้งคิดหลายอย่างจนจะแทบจะคิดสั้นนะคะตอนนั้นนะคะทุกคนขาเพราะมันขาดสติมันร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายมันคิดทั้งเดือนเลยนะคะเราก็ยอมเสียใจทั้งเดือนเดือนนั้นเลยค่ะเดือนธันวาคมเราก็บอกตัวเองพอผ่านมาถึงปีใหม่ทีนี้เราก็เลย จบไปจบไปสิ้นไปโลกใบนี้มันไม่ได้มีเขาคนเดียวนะคะหลังจากนั้นโตโต้ก็ไปหาทำงานได้ระยะหนึ่งก็กลับไปบ้านพระป่งพระป่าก็ได้ไปทำงานที่พัทยาได้เจอเพื่อนที่พัทยาพอเรา ออกไปพัทยาปุ๊บ เราลืมตาขึ้นมาแล้วโอ้ยผู้ชายมันล้นชายหาดล้นบาร์ล้นทุกที่มันรอเราอยู่เป็นล้านล้านคนนะคะเราหลุดออกจากตรงนั้นแล้วแต่ก่อนความคิดเราความที่เรารักเขาหมกมุ่นในความคิด คิดไปคิดมาคิดไม่ไปไม่มาวกวนทีนี้เราก็นึกว่า โลกนี้มีผู้ชายคนเดียวอยู่แค่นั้นมันไม่ใช่นะคะ ทีนี้ก็เลยบอกเลยค่ะอย่าคิดสั้นนะคะกับเรื่องความหลงความรักนะคะคนที่เขาไม่รักเราเขาไม่จริงใจกับเราถ้าเขาทิ้งเราไปเราก็ เดินหน้าหาผัวใหม่เถอะค่ะพูดตรงๆนะคะพยายามทำใจนะคะไม่ต้องไปถามเราว่าเราไม่สวยมองไหนตรงไหนเราไม่สวยตรงไหนเราผิดตรงไหนอย่าไปถามเลยค่ะถ้ามันหมดใจหมดรักเราแล้วนะคะมันไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วก็ปล่อยมันไปตัดหางไปเราออกมาเราเจอผู้ มองไปในโลกกว้างนะคะเปิดหูเปิดตาเปิดใจไปในโลกกว้างเราเห็นผู้ชายรอเราเป็นล้านล้านคนนะคะ คนที่จะรักเรามันก็ต้องมีสักคนนะสักวันนะคะหลุดพ้นจากความเสียใจตรงนู้นตรงนี้ออกมาเต็มที่แล้วเราก็ถึงได้รู้นะคะพอเราไปอยู่พัทยาเราก็ถึงได้มีแนวคิดเปลี่ยนไปว่าจะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้นหัวดำฉันจะไม่สนใจแต่ก็มีเขวบ้างเป็นบางครั้งอยู่ค่ะเพราะว่าความสวยเป็นเหตุนะคะ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวนี้แหละค่ะเรื่องราวสามีคนไทยแฟนคนไทยนะคะว่ามีคน เอาไปทำเมียหรือเปล่าสำหรับโตโต้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเรื่องราวต่างๆสำหรับโตโต้เทยไทยค่ะถ่ายทอดให้กันรับชมรับฟังไปนะคะถือว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ